คุณย่าถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ7 โมงเช้านะคะ ดูสภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้7 โมงเช้าค่ะที่สวีเดนนะคะ7 โมงเช้าค่ะ คุณย่าก็มาถึง <laughs> แบบปลอดภัยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ มาดูรถค่ะ ดูสภาพรถนะคะ รถนี่คือแบบน้ำแข็งเกาะค่ะ คุณย่าก็งมงมซาวๆมานะคะ งมงมซาวๆมาเลยเอาทำไมไฟมันไม่ขึ้นนะอ๋อดับแล้ว ดูค่ะ ดูน้ำแข็งค่ะ ดูหนาวไม่หนาวนะคะ สภาพรถของแต่ละคันค่ะ คุณค่าก็มาแบบครึ่งกระจกคุณ <laughs> เวลาไม่มีคุณย่าไม่รู้ค่ะว่านี้มันจะหนาวขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็คือเป็นแม่คะนิ้งนะคะ ทุกอย่างเป็นแม่คะนิ้งค่ะดูแม่คะนิ้งหมดเลยนะคะ แข็งหมดเลย-5ค่ะ ตอนคุณย่าออกจากบ้านมา ก็จะ-5เลยนะคะ ดูค่ะใบไม้ แข็งเป๊กเลยค่ะเนี่ย แข็งเป๊กเลยนะคะเนี่ย เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ แม่คะนิ้งค่ะ สู้กันต่อไปนะคะ คุณย่าก็ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ทุกคน เอาบรรยากาศเช้ามืดมาฝากค่ะ บรรยากาศเช้ามืดนี่ค่ะ โรงเรียนที่คุณย่ามาสอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายขนาดไหนเราก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ดูค่ะเป็นยอดหญ้าเป็นแม่คะเนิ้งค่ะดูนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคนกุญแจอยู่ไหนเนาะคุณย่าเอากุญแจไว้ไหนหากุญแจก่อน God morgon.
God morgon.
<laughs> Det är kallt.
Är det jättekallt?
โอเคไปทำงานกัน หนาวมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ น้ำแข็งทั้งหมดเลยค่ะ น้ำแข็งเกาะ แข็งเกาะหมดเลย ควันออกปากเลยค่ะ ควันออกปากคุณย่าเลย สุดยอดเลยนะคะ
Morgon!
<laughs> Det var is.
Visst är det fint?
Ja, det är fint. Det är is. Det är is överallt. ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการสู้ชีวิตกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เอาบรรยากาศน้ำแข็งเกาะวันนี้-5 องศาที่สวีเดนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องคุณย่าสวีเดนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณย่าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ